เอาคนนี้ชุดนู้นว่า
คำบูชา พระรัตนตรัยว่าพร้อมกัน อิมินา สกาเลนะ พุทธัง ปูเชมิ อิมินา สกาเลนะ ธัมมัง ปูเช โอภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนตายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนตายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนตายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสร นังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพิติงยันจตัสมาสีลังวิโสทะเย
ติปฏิปหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายปริตังภูตามังคลัง วิปัตติปฏิปหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพยวินาสายปริตังภูตามังคลัง วิปัตติปฏิปหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรคาวินาสายปริตังภูตามังคลัง
อนิตวานเมตังสเมตาปทัน ตัง หาวิคิตาจิตาปริตังปนัน โต สักขิกัมเมจรูเปกิริเสกรตเตจันตลิเควิมา เน ติเประเทจะคัมเมตรวันกะเนเกมทุมเหเข เต ภุมาจายันโตเทวาชลทลวิสเมยขกันทปนา คังตทันดาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันโต ธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมาสวนกาโล อายัมปทันตา
นะโม
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะเตชะยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุธัมโมจะโสโยวิยตาสสะตุตาเสสิโลกัสวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมปรังสทานิสทาวโกสันติกโรตุติโนธัมมังวรันตังสิรสานามามิโมหะปทานังอุปสัมปทาหังตันเตชะสะเตชยเสติโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกา ติโหตุสัพพันตรายาจวินาสเม นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธรรมาสสวากขาตาเสวเตนิตตโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลติเวนวิกาชันตุปัทวานโมการัง สวัสดิโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนะวิธิมิโหริโยปเตสวะโสจะโมเปจะกตปุญญาตาอาตสัมมาปรินิจเอตัมมังคลโมตมัง มากุสังฆายเสปัญญวินโยจะสุเสขิโตสุภาสิตาจัญญาปฏิสโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลโมตมังเอตาติสานิกาตวานาสาปาตมปราเตนะสัจเจนะสุภัง อภวานาโทังอโทจกิริยายะสัมปาตะอเวรังอสปาทังเตทังจรังนิสิโนวังสยาโนวายาวตาสวิกตเมโตเอตังสติ นติเตยปะมะเมตัง วิหารามิตมา จิตวาธรรมปรันสเรตวะโมปะเกสิเนสัญญปรมวาสายสัจกิริยามกาสหังสันติปาคาอปาตนาสันติปาทาอวันจนามาตาปิตาจนิขันธาชาโร นาทิเมสะเมส จะปารมีติสังกัตถวาพุทธรัตนัง
โอสถังโอตมังวรัง
อิทังเทวมโนสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพตุขาโวปัสเมตุเตสังกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังโอตมังวรังปริลาหุ ธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพตุขาปัสเมตุเตสังกัตตวาสังกรตนังโอสถังโอตมังวรังอาหุเนยังปัง สังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพโรคาโวปัสเมนตุเตสรนังอัญญังพุทโธเม วรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลัง
นาทิเมสรนังอัญญังธัมโม
โบสกุณาสสันโทปะปังคโหโตสุปินัง
กันตัง
พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตตังนวมังคลัญจโยจามนาโกสกุณาสสันโทปะปังคโหโตสุปินังอกันตัง
ธัมมา
นุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตตังนวมังคลัญจโยจาม ปัตตาจนิโสกาหนโตสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเมหิสัมปตังบุญญสัมปตังสัพเพ
เทวานุโม
ตันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังตตันตุสัทธายสีลัง
รักขัน
ตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุกาฉันตุเทว
ตา
สัพเพพุทธาปลาปัตตาปะเชกนันจะยัมปะตะอรหันตานันจะเตเทนะรักขังวันตานิสาปาโส ยะโตหังภกินีอริยัง
ยาติยาจาโกนาวิจานาวิสัญเยจปานา
ชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติคามาสายโตหังภกินี
ยาติยาติยาจาโก
นาพิชานามิสันติจปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติคัปปะสะ
ยาโต
หังภกินีอริยายชาติยาชาโตนาพิชานามิสันติจปานังชีวิตาโวโเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติคัมปัสสะพุทธังโคสติสังฆาโต
ธรรมานังวิทโยตถาวิริยาเมติปัสสันติปุ
ภิกขุอามันเตติตเวเทภิกขเวโกยามปิจังนรปฏิตังปิตุขังสังอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปฏิตังโต
ปัสมัจโย
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายะปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิ
อาตปุริสปุคลา
เอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยตังขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุต
ตรังปุญญังเกตัง
โลกาสาติมหากาลุนิโกนาโถ
ตายสาภปานินาภูริตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิพุทธมัง
เอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังจยันโต
ติย
โมเลสักยานังนาทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอภราจิตปาลังเกสีเสปตวิโภ
เล
อภิเสเกสาปพุทธานังอากาปะโตปโมจติ
สัตตา
สุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจสุเยทังพระมัจจาริสุปตาขินังกายกรรมัง
วาจากรรมัง
ทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกาตวานนาพันตันเท
อาราคิเน
โสอัตตลาโทสุขิโตวิโรโหพุทธศาสเนอโร
สุขิโต
โหหิสหสะเปหิยาติปิโสอัตตลาโท
โหพุทธศาสเนอโร
สุขิโตโหหิสหสะเปหิยาติปิโสอัตตลาโท พุทธศาสเนอโรโคสุขิโต ห้าวันสวดเมื่อกี้แล้วจะสวดช้า มันเป็นชั่วโมง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งก็ แต่เมื่อกี้ไม่ถึง เมื่อกี้ประมาณสัก สักยี่สิบห้านาที ถ้าบางสุดชั่วโมงโยมจะนั่งซึ่งสปงกแน่ๆเลย
เกือบ
สปงกก็พรุ่งนี้
เกือบเกือบหมดเล่มนะครับ
พรุ่งนี้มาใหม่ อ่าใช่ ขอบคุณหลายที่ญาติโยมได้มา ฟังสวด มนต์ฉลองกฐิน แล้วปีนี้ก็ได้ ของเราก็ปกติก็แปดรูป แต่ว่ามีพระมาจาก ต่างจังหวัดมาช่วยอาจารย์ชาติก็อาจารย์เด่น ได้สองรูปมาเป็น ร่วมกัน ได้ครบสิบรูป ได้เก้ารูปวันนี้ได้เก้า เก้าไหมเก้าสิบ ฮะ เออแปดเก้าทั้งเนร ก็ดีแล้วปีนี้ได้หลาย
จะตีหวยมาได้เหรอ แปดเก้า
แล้วก็เราพรุ่งนี้ พรุ่งนี้โยมใส่ชุดขาวมาเหมือนเดิม เหมือนเดิมสำหรับ แห่กฐิน รวมกับไอ้ วัดอะไรวะ ธรรมกาย มาช่วย ช่วยเราด้วย แล้วก็เจ้าภาพมาจากปากช่อง โยมเฉลา แล้วก็ลูกหลาน ภรรยาครอบครัว ลูกหลานเขามาทอดตรงนี้ด้วย ก็ที่ขอขอบคุณที่ โยมที่มาช่วยเรา กฐินปีนี้ปีที่แล้วก็ไม่มีเจ้าภาพไม่มี ไม่มีเจ้าภาพ ล้วนๆเลยอ่ะเรียกว่า มีแต่ เจ้าภาพ ธรรมดาย่อยๆเรียกว่าปลาซิวไม่มีปลาช่อน ไม่มีปลากระพงปีที่แล้วปีนี้มี มีปลานิดๆหน่อยๆไม่ใหญ่กว่าเดิม ก็ดีกว่าเดิมหน่อย เรียกว่าไม่ไม่ปลากระพงก็ก็ก็น้องปลากระพงก็แล้วกัน ทีนี้ญาติโยมทั้งหลายนั้นตรงนี้ก็มารวมกันอีกครั้งหนึ่งก็พระ พระสงฆ์องค์เณรทุกรูปก็ลงมาเวลาทีละครั้ง ฉันเช้าฉันเพล แห่กฐินนั่นคือกำหนดว่า บ่ายโมงแต่ว่าพระฉันเพลเสร็จ แล้วก็โยมรับประทานอาหารเรียบร้อยก็แห่กองกฐิน อ้อมโบสถ์ ที่โบสถ์นั่นคือ ยังไม่ได้ฝังลูกนิมิต ที่นี่ถ้าว่าได้กองกฐินนี้ ได้มานี่เงินเนี่ยนะสำหรับจัดสถานที่แล้วก็ปรับปรุงทาสีโบสถ์ใหม่ แล้วก็ ทำกองอำนวยการ ขายดอกไม้ธูปเทียน ที่สำหรับเตรียมงานฝังลูกนิมิตต่อไป ที่ได้ก็ลงมือทำเลยเพราะญาติโยมทั้งหลายนั่นก็ว่าอาตมาว่าทำไมไม่ฝังลูกนิมิตเพราะเราก็ต้องขาดทรัพย์ ว่าเงินทองยังไม่พอยังไม่พร้อม ถ้ามีเมื่อไหร่เนี่ยนะจัดการทันทีเลยจะไม่รอดอกโยม โยมอย่าสงสัยอาตมาเพราะอาตมาเนี่ยอยากฝังอยู่เพราะ ใบ ใบ ประกาศ ในหลวงประทานมาให้แล้วคือใบ ใบเรียกว่า ราชสีมา ใบ เรียกว่า มา เรียกไม่ถูกมีจังหวัดสีมาก็ได้มาแล้วได้มาสองปีสามปีแล้วได้ก่อน ก่อนโควิดด้วย ประมาณสักสี่ปีแล้วก่อนโควิดนะประมาณสักสี่ปีแต่ว่าเรายังไม่พร้อมเพราะบ้านเราก็ระหองระแหงอยู่ ก็มันเศรษฐกิจแบบนี้ก็บ้านเราก็มันก็แย่เหมือนกันนะอาตมาก็เข้าใจอยู่โยมก็เข้าใจอาตมาด้วยอาตมาไม่ดองไว้ดอกอยากทำอยากฝังลูกนิมิตไม่ใช่อีกยักอีกยักไม่อยากทำดอกโยมโยมเข้าใจอาตมานะ นี่นี่อาตมาทำห้องน้ำเสร็จแล้ว ก็ดีใจแล้วอย่างหนึ่งห้องน้ำห้องน้ำก็ สิบห้องสิบสองห้อง ภาคตะวันออกนู่นเออภาคเอ่อทางถนนน่ะเรียกว่าภาคอะไรภาคเหนือ ภาคเหนือก็มี หก หกห้องเจ็ดห้อง ก็ภาคใต้นี่ก็มีสิบสองห้องมีเจ้าภาพมาจาก ขำทะเลสอเขาเห็นห้องน้ำเราทรุดโทรม ห้องน้ำนั่นก็มีเรียกว่าอะไร นั่งธรรมดาที่นี่เขาเป็นห่วงคนเฒ่า แล้วก็เขาเปลี่ยนเป็นชักโครก ห้องน้ำดีกว่าเดิมนั่งสบายๆหน่อยอาตมาก็อาจารย์ได้ไหมปรับปรุงใหม่ได้ไหมได้ปะมีอีกไหมอาตมามีมีอีกไหม อ่ามีอีกไหมก็มาทั่วปรับปรุงไงอาตมาอาตมาก็ชอบอยู่แล้วขอบคุณหลายๆที่นี่เราไม่ต้องปรับปรุงห้องน้ำทิศใต้นี่เรียบร้อยแล้ว แต่หลายหมื่นเหมือนกันนะเขาซื้อชักโครกปูพื้นใหม่ด้วย ทาสีใหม่ด้วยทุกอย่างใหม่หมดเลย เสริมเหล็กต่อ ต่อคานออกมาสำหรับใช้หนึ่งคือดอกไม้ธูปเทียนสังฆทาน บูชาอยู่ตรงนั้นแล้วก็ จัดสถานที่ดอกไม้ธูปเทียน กองอยู่ตรงนั้น สำหรับขายต่อ ยกมาแล้วก็วางก็ขายต่อไปนี่เอามาเวียน ดอกไม้ธูปเทียนมาเวียนตรงนั้นใช้ประโยชน์อยู่เอาแค่นี้ก็พอแล้วที่ จะดึก สองทุ่มกว่าญาติโยมก็ไปพักผ่อนพระก็พักผ่อนพรุ่งนี้ก็ตื่นมาก็มาช่วยกันอีกครั้งครั้งหนึ่งเด้อพรุ่งนี้พรุ่งนี้ยังไม่เสร็จนะถึงเย็นถึงเสร็จ ทีนี้เขาบอกว่าพายุเข้า โยมบ้านกอกว่าพายุเข้านี่ใส่กฐินอาจารย์นี่นี่เลย ไม่เหลือดอก โอ้ไม่เป็นไรดอกโยมขอ อาตมาขอเทวดาลองดูก่อน ขอทอดกฐินก่อนตกเด้อเทวดาเออเทวดาสงสารอาตมาบ้าง ขอได้ดิโยมก็ขอขอได้ดิไม่รู้ว่าจะขออะไร ถ้าไม่ตกก็แสดงว่าเทวดาหนุนหยวนให้ อภัยให้เราก็โอเคขอบคุณหลายเอาคืนนี้ก็ขอญาติโยมทั้งหลายนั่น หลับดีฝันดีหลับดี ให้มีสุขภาพแข็งแรงพรุ่งนี้สู้สู้สู้ต่อไปขอญาติโยมทั้งหลายนั้นจงรับอารับรับอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณสมบัติทุกท่านทุกคนเถิด
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ขอบคุณหลาย